ทำยังไงหน้าบางดึงดูดแต่เรื่องของชาวบ้านเขาจะปฏิเสธใครก็ไม่ได้ปัญหาของคนอื่นทำแต่ปัญหาของคนอื่นปัญหาของตัวเองก็ยังไม่เคยแก้เลยแล้วจะทำยังไงลองทำแบบนี้ดูไหมไม่ว่าเขาจะขอในเรื่องอะไรเรื่องเงินเวลาให้ช่วยในสิ่งต่างๆเราก็ปฏิเสธในเรื่องที่เขาอยากจะให้เราช่วยลองยกตัวอย่างเรื่องมีคนมาขอให้เราเนี่ยช่วยเรื่องเงินเขาต้องเอาเงินเนี่ยไปช่วยแม่เขาแต่เงินเราก็มีแต่มันไม่ได้มีมากขนาดนั้นดิจะปฏิเสธไปยังไงเราก็บอกว่าเราต้องเอาเงินไปช่วยญาติฝั่งเราหรือว่าเราต้องเอาเงินเนี่ยไปจ่ายค่านู่นค่านี่ค่านั่นเขาคงไม่มาตะบี้ตะบันเปิดแบงค์เราดูถูกต้องไหมฮะแต่ถ้าเป็นคนที่ต้องการดูธนาคารอะผมบอกไว้เลย ง่ายๆก็คือคุณไปเปิดธนาคารใหม่แต่ไม่มีแอปธนาคารก็แค่มี book bank ไว้แล้วก็ไปฝากมีเวลาก็ปฏิเสธเป็นเวลาว่าเราต้องไปทำแบบนี้ขอสิ่งของเหล่านี้เราปฏิเสธไปเลยว่าเราต้องใช้อยากจะทำยังไงอยากจะออกจากคนพวกนี้เหลือเกินมีอยู่ทางหนึ่งคุณนั่งสมาธิจิตใจคุณจะเข้มแข็งขึ้นอย่างที่ปาฏิหาริย์มากๆคุณจะสามารถพาคนเหล่านี้ออกไปได้อย่างปาฏิหาริย์และคุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในตัวคุณคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าอดีตที่ไม่ใช่ปัญหาของเราไม่เก็บมาแก้ไขไม่เก็บมาคิดคุณจะสามารถละทิ้งอดีตได้อนาคตที่คุณไม่ปล่อยวางคุณจะสามารถปล่อยวางได้ทุกอย่างและจะเหลือแค่ปัจจุบันที่ทำตรงหน้าคุณจะเริ่มรู้แล้วว่าปัญหาของคุณคืออะไรเลิกไล่ล่าไล่ตามปัญหาของคนอื่นแล้วคุณจะเจอชีวิตใหม่เส้นทางใหม่ที่เป็นตัวตนของคุณสิ่งเหล่านี้มันไม่ยากครับการที่เราปฏิเสธเข้าไปไม่ใช่เราเห็นแก่ตัวแต่เพราะเพียงแค่เราป้องกันและรักษาพลังงานของเราให้มั่นพลังงานคืออะไรถ้าคุณมีความรักความเมตตารู้สึกดีมีความสุขอันนั้นก็คือพลังงานความถี่ที่คุณปล่อยประจุไฟฟ้าอะตอมแบบนี้ออกไปเป็นคลื่นพลังงานสนามควอนตัมหรือว่าที่ผมพูดแบบนี้ที่คุณได้ยินนั่นก็คือประจุไฟฟ้าเล็กๆออกไปแบบไหนคุณแบ่งปัน 20% ที่ไม่ใช่ทำให้คุณเดือดร้อนคุณก็สามารถดึงดูดสิ่งดีๆได้นั่นก็คือความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ว่าจะเป็นให้เรื่องเวลาเงินทองหรือสิ่งของวัตถุต่างๆช่วยเขาได้ให้แค่ 20% แต่ถ้ามี 100% ให้ 60% ถ้าคุณลำบากอันนั้นขัดต่อกฎแรงดึงดูดถ้าคุณสะเทือนออกไปเป็นความเศร้าความโกรธความเสียใจคุณก็จะดึงดูดความถี่เหล่านั้นมาพลังงานลบสามารถเปลี่ยนเป็นพลังงานแสงสว่างได้ก็คือการนั่งสมาธิหรือว่าเวลาคุณกินของอร่อยหรือว่าแค่หายใจลึกๆแล้วก็ปล่อยออกมา แค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการนั่งสมาธิการนั่งสมาธิมันช่วยอะไรถ้าคุณเลือกที่จะนั่งยุกยิกมันก็จะไม่ช่วยอะไรแต่ถ้าคุณนั่งเจริญสติหลังตื่นนอน5นาทีก่อนนอน5นาทีวันละ10นาทีแค่นี้ นั่งยังไงเวลาคุณหายใจเข้า รู้สึกแค่ลมหายใจหายใจออกรู้สึกแค่ลมหายใจออก มันจะเป็นการจับจิตของคุณให้อยู่นิ่งๆและทำให้คุณไม่ฟุ้งซ่านลดฟุ้งซ่านลดความเครียดความวิตกกังวลทำให้คุณเนี่ยใช้ชีวิตไม่เร่งรีบหรือว่าถ้าใคร